อันนี้ฟังผมนะเรื่องใหญ่อะผมไม่แคร์เรื่องใหญ่มันก็เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณ ผมไม่ได้คิดว่าเอ้ยผมจะมาถอนคำพูดนะที่ด่าอีสานไปผมขอพูดเหมือนเดิมเลยว่าผมด่าไปอะนั่นคือด่าออกมาจากใจเลยเข้าใจไหม คนที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องร้อนตัวหรือหมั่นไส้มึงก็ด่ากูมาก็แค่นั้นจะอะไรจะต้องไปพาดคนนู้นพาดคนนี้ไร้สาระคือตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ฟังผมนะเรื่องใหญ่อะผมไม่แคร์ เรื่องใหญ่มันก็เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณแต่ว่าผมแค่ออกมาพูดเพราะว่า ผมแค่สงสารคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรแค่นั้นแหละผมไม่ได้คิดว่าเอ้ยผมจะมาถอนคำพูดนะที่ด่าอีสานไปผมขอพูดเหมือนเดิมเลยว่าผมด่าไปอ่ะนั่นคือด่าออกมาจากใจเลยเข้าใจไหม ไม่ได้มาแถ แต่แค่ผมจะมาบอกเฉยๆว่าผมด่าใครแค่นี้แหละ คนที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องร้อนตัว หรือหมั่นไส้มึงก็ด่ากูมาก็แค่นั้น จะอะไรจะต้องไปพาดคนนู้นพาดคนนี้ไร้สาระ
แต่ก็ฝากไว้นะครับคนที่ด่าคนอีสานเนี่ยด้อยค่าเหยียดหยามคนอีสานเนี่ยระวังจะโดนกระทืบเห็นได้ข่าวว่ามีการไปสัมภาษณ์แล้วก็ยังคงยืนยันเรื่องการด่าไม่ถอนคำพูดถ้าหยุดได้หยุดนะครับอย่าทำตัวเป็นคนต่ำช้าขนาดนั้นสวัสดีครับผมทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับ ผมติดตามไอ้พวกแก๊งที่ไปตั้งกลุ่มกันในคลับเฮาส์แล้วก็ไปด่าคนอีสานเสียหายด่าไปถึงบุพการีด่าไปถึงนักร้องดัง ของคนอีสาน นะครับ ในแง่กฎหมายเนี่ยทำอะไรคนพวกนี้ไม่ได้นะครับเนื่องจากคนพวกนี้ไม่ได้ระบุตัว ว่าเจาะจงว่าด่าใครในกในขออะไรต่างๆเป็นการด่าแบบกว้างๆนะโดยอาศัยช่องว่างกฎหมายแล้วก็ด่าคนที่เกิดในภาคอีสาน ทั้งภาคอีสานเลยนะครับเพราะนั้นการดำเนินคดีเป็นเรื่องยาก แต่ก็ฝากไว้นะครับคนที่ด่าคนอีสานเนี่ยด้อยค่าเหยียดหยามคนอีสานเนี่ยระวังจะโดนกระทืบ นะครับระวังนะครับเห็นได้ข่าวว่ามีการไปสัมภาษณ์แล้วก็ นะยังคงยืนยันเรื่องการด่าไม่ถอนคำพูดไม่อะไรต่างๆเนี่ยก็ระวังนะครับ เพราะการกระทำดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้คนอีสานทุกคนเนี่ย เกิดบันดาลโทสะ เพราะถูกข่มเหงรังแก อย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม นะเขาอาจจะมีความโกรธและไปทำร้ายร่างกายหรืออะไรขึ้นมาได้ เขาอาจจะอ้างบันดาลโทสะนะครับก็ฝากไว้ ถ้าหยุดได้หยุดนะครับ อย่าทำตัวเป็นคนต่ำช้าขนาดนั้น นะครับฝากไว้นะครับเกิดเป็นคนต้องมีวัฒนธรรมจะใช้เสรีภาพก็ต้องไม่กระทบสิทธิคนอื่น นะไม่ใช่ว่ามีสิทธิมีเสรีภาพจะทำอะไรก็ได้ระวัง กฎหมายเล่นงานไม่ถึงระวังกรรมนะ ถ้าเขาโกรธแค้นขึ้นมาบันดาลโทสะก็อาจจะมีการทำร้ายร่างกายหรืออะไรขึ้นมาได้ นะครับฝากให้เป็นข้อคิดนะครับอย่าไปคิดนะครับว่า อาศัยช่องว่างกฎหมายทำอะไรไม่ได้แต่ระวังกฎแห่งกรรม มันจะตามไปถึงที่ นะครับฝากไว้แค่นี้ครับ เรื่องดูถูกคนอีสานไปเล่นขับเฮากันแล้วก็ด่าคนอีสานกระจอกคนอีสานอย่างนั้นอย่างนี้ นะคนที่ ไปรวมตัวกัน ในขับเฮาแล้วก็เที่ยวไปด่าคนอีสาน คนพวกนี้ก็เรียกพวกระยำนะเป็นพวกระยำ นะเป็นคนที่เขาเรียกเป็นคนที่มีจิตใจที่ต่ำช้า ไปด่า ถิ่นกำเนิดของคน ผมก็อยากจะรู้ว่าไอ้คนพวกนี้ที่ไปด่าคนอีสานว่ากระจอกงอกง่อยอะไรต่างๆเนี่ย นะถามแล้วพวกเองมันเป็นใครมาจากไหนเนี่ย นะเองใหญ่เองโตมาจากไหนเองประสบความสำเร็จในชีวิตไหมเองเป็นเคยมีการสร้างคุณงามความดีไหมคือไอ้คนกระจอกเหล่านี้ นะผมอยากจะเรียกว่าไอ้คนกระจอกไอ้คนต่ำช้าพวกนี้ ไปสร้างความแตกแยกให้กับสังคม นะครับอยู่ในคลับเฮาส์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นคนที่กระจอกอะนะกระจอกคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาจะไม่ไปนั่งเที่ยวด่าคนนั้นคนนี้แล้ว ถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วเราไม่ต้อง นะครับนะแสดงคนพวกนี้คือคนที่ต่ำช้า แล้วก็เป็นคนที่กระจอกและต่ำช้าต่ำซาม ซึ่งไปด่าถิ่นกำเนิดคนอื่นเขาเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าพวกเองเนี่ยเป็นมันดีมาจากไหนดีเลิศประเสริฐศรีอะไรเป็นคนดีมีศีลธรรมหน้าที่การงานการศึกษาชาติตระกูลเองเป็นคนแบบไหน นะ คือคนพวกนี้คนที่ไปด่าคนอีสานเนี่ยผมอยากจะใช้คำว่าไอ้พวกขยะสังคม นะเป็นพวกขยะ ที่วันๆเนี่ยไม่มีอะไรทำ นะครับนะเนี่ยไปด่าถิ่นกำเนิดเนี่ยถึงแม้จะดำเนินคดีอะไรไม่ได้แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้เขากำลังสืบหาตัวอยู่ นะครับคนอีสานกำลังสืบหาตัวอยู่เห็นได้ข่าวว่าถ้าเจอปุ๊บก็อาจจะต้องมีการ ทักทายกันหน่อยส่วนเขาจะทักทายด้วยอะไรต่างๆนั้นเดี๋ยวก็รอดูครับ นะเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าทางกู้ภัยเขาจะแจ้งมาว่า นะพบศพ บุคคลไม่ทราบชื่อนอนจมกองเลือดระวังนะครับพวกนี้ครับจะโดนบาทาก็จะตามกระทืบเอา นะครับคนพวกนี้ครับเดี๋ยวก็จะตามกระทืบ นะ คนพวกนี้ นะและไอ้ห้องคลับเฮาส์อะไรต่างๆเนี่ยฝากตำรวจ นะครับโดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์ ตำรวจปท.คุณช่วยออกแรงหน่อย วันๆอย่าให้สัมภาษณ์อย่างเดียวคุณออกแรงหน่อยเชิงรุกหน่อยอย่าแถลงข่าวอย่างเดียวไปดำเนินการสั่งปิดมันหน่อย กระทรวง ICT ไอ้กระทรวงอะไรเขาเรียกอะไรกระทรวงดิจิทัล รัฐมนตรีชัยวุฒิ คุณทำอะไรอยู่คุณเข้าไปจัดการเลยขับวงขับเฮา นะคุณมีอำนาจทำยังไงที่จะไปปิดคลับเฮาส์ได้บ้าง หรือเรียกมันมาคุยว่าไอ้ห้องนี้มันยังควรจะต้องปิดหรือไม่อย่างไร คนมาด่าคนอีสานเนี่ย นะซึ่งเป็นคนไทยเนี่ย นะรัฐมนตรีชัยวุฒิ นั่งทำอะไรอยู่กสทช.ทำอะไรอยู่ นะผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทำอะไรอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายกออกโรงหน่อยคนด่าคนอีสานนะ ไปท้าทายหนุ่มกัญชงกัญชัยอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะเนี่ยคือความระยำของคนบางคน นะครับ นะครับคนพวกนี้เขาเรียกพวกระยำ นะ คือคนกระจอกอะนะดูฟังมันพูดเนี่ยคือกระจอกมันและสิ่งที่มันพูดเป็นความเท็จเนี่ยคนอีสานนี่ประสบความสำเร็จเยอะแยะตัวพวกเองเนี่ยได้มีสร้างคุณงามความดีอะไรบ้างมีงานทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะเนี่ยก็คือความต่ำช้าของคนเหล่านี้ ก็เห็นกำลังตามหาตัวอยู่นะเดี๋ยวก็จะไปทักทายกันนะ แต่อย่าไปทักทายแรงนะก็เดี๋ยวก็รู้ว่ากู้ภัยก็คงไปเก็บกลับมานะครับนี่ก็คือความสิ่งที่เลวร้าย นะครับนี่ก็ว่ากันไป เนี่ยเขากำลังตามหาตัว นะครับนี่ก็คือเรื่องคนอีสาน